คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณต้นมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ได้เจอระหว่างทางทั้งขาไปแล้วก็ขากลับทั้งๆที่ตกลงกันแล้วว่าอย่าทักครับ แต่ก็เผลอไปทักจนได้เรื่องครับ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว เฮ้ย อย่าทักมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณต้นกันเลยครับ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับ
อ่าคุณต้นตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าตอนนี้อยู่อยุธยาครับพี่วังน้อยวังน้อย
อยู่ อยู่ที่วังน้อยอยุธยาฝนตกไหมครับ
เอ่อไม่ตกครับ
ตอนนี้ไม่ตกแต่ก่อนหน้านี้ตกนะ
แต่ อ่าไม่แน่ใจเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจาก ระยอง
อันนี้ขับรถอยู่เหรอ
อ่าตอนนี้ผมจอดรถที่วังน้อยแล้วครับผมถึงคลังที่วังน้อยแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าถึงจุดหมายปลายทางแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอ้โหออกมาจากระยองกี่โมงครับเนี่ยมาถึงเนี่ย
ออกมาสามทุ่มครับพี่
ออกจากระยองมาสามทุ่มอ๋อมาถึงนี่ก็เกือบเกือบตีสอง
ใช่ครับสาม ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับเรื่องที่คุณต้นจะมาเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ใช่ครับใช่
ลืมถามเลยปกตินี่ฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับเนี่ย
อ่าส่วนใหญ่จะเป็น ย้อนหลังครับเพราะว่ามีเดอะโกสก็เป็นเพื่อนร่วมทางครับพี่
หมายถึงว่าเราเนี่ยต้องขับรถใช้รถใช้ถนนบ่อยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ ทุกวันครับทุกวันพี่ผมผมผมขับกลางคืน
ขับส่งของ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นลายฮอครับพี่
คืออะไร
เอ่อคลังคลังชนคลังจะอธิบายอย่างนี้ดีกว่าอ่า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเป็น
คลังสินค้าชนคลังสินค้าพี่
อ๋อโอเคก็คือส่งจากคลังนี้รับคลังนี้ส่งคลังนี้
เราก็จะเดินทางกลางคืนใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเคเพราะฉะนั้นก็ฟังเรื่องผีไปด้วยแสดงว่าประสบการณ์ไม่น้อยนะเนี่ย
ก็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 มีครับแต่ว่าที่ผมจะเจอจะมีเรื่อง สั้นๆก็คือแบบเหตุการณ์เจอ เป็น ชั่วครั้งชั่วคราวครับจะไม่ค่อยมี จะไม่ค่อยมีถ้ามีเรื่องเรื่องก็จะมีประมาณสี่ห้าเรื่อง
อ่า
ที่แบบปะปะจะจะตรงๆเลยเงี้ยสี่ห้าเรื่องยาวๆครับ
ครับ ครับอย่างเช่นเรื่องนี้ครับเรื่องที่จะมาเล่า
อย่างเช่นเรื่องนี้ใช่ครับใช่
ให้พวกเราได้ฟังกันเฮ้ยอย่าทัก
ใช่ ใช่ครับพี่
เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงก็ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นนำ จุดเริ่มต้นนะครับพี่ผมขอเรียกเป็นสิ่งลี้ลับได้ไหมพี่นะ
ครับ
อ่าครับเป็นเป็นสิ่งเป็นสิ่งลี้ลับก็สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานแล้วก็ผู้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ เกริ่นเลยนะครับพี่เป็น ขอเรียกว่าเป็นสิ่งลี้ลับ คือจุดเริ่มต้นอ่ะก็คือของการเห็นเนี่ยครับ โดยที่ เมื่อตอนสามขวบ
อืม
อันนี้คือป้าผมเล่า
อืม
ให้ฟังว่าผมเนี่ย ถูกผีผีเข้าสิง
อืม
อ่ะด้วยความที่โหผมบอกสามขวบผมก็ยังความไม่ได้หรอกพี่ ด้วยความที่ป้าเขาก็ย้ำประจำอ่ะเองถูกผีเข้าสิง ผมก็เลยถามว่า เล่าเหตุการณ์ให้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
อืม
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตอนที่ ป้าผมเนี่ยอยู่ศรีราชา
อืม
บอกบอกแคบอีกได้ไหมพี่ไม่ไม่ต้องนะเอาแค่อำเภอศรีราชาพอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับอืมอืม
อ่าก็คือเขามีอาชีพเลี้ยงไก่ทำฟาร์มไก่อยู่ที่ศรีราชาเมื่อ เมื่อตอนผมสามขวบก็ประมาณ
ครับ
สามจุดเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
อ่าตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยเจริญมากครับพี่ เขาก็เหตุการณ์มันคือ ตอนเย็นเนี่ยเขาพาผมไปตลาด
อืม
ไปซื้อของที่ตลาดตลาดสดเนี่ยเราเนี่ยแหละ
ครับ
ช่วงห้าหกโมงเย็นขากลับอ่ะเขาเขาก็จูงมือผมผมกลับบ้านเขาก็เล่าจูงมือผมกลับบ้าน
อืม
ผมอ่ะพอจูงมือกลับบ้านมันต้องผ่านทางสามแยก
ครับ
ก็คือเป็นทางสามสามแพร่ง เขาก็ผมเนี่ยก็ร้องขึ้นว่า ตะแบกตะแบกตะแบก
อืม
อ่าเด็กสามสามขวบป้าผมได้ยินเขาก็ตกใจเขาก็รีบจูงมือผมกลับบ้าน
อืม
ครับเขากลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเขาเล่าว่าผมเนี่ยร้องกินไก่
ครับ
ร้องกินไก่กินเหล้ากินไก่กินเหล้า
อ่า
พูดอย่างเงี้ยกินไก่กินเหล้าแล้วก็ ป้าเขาก็ไม่ได้กินอะไรเขาไม่ได้ให้กินเพราะว่าเด็กสามขวบจนมาร้องกินไก่กินเหล้าก็คงไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็อืมปล่อยผ่านไป
อืม ครับ
วันที่สองที่สามก็ยังร้องอยู่ แต่มันก็จะมีหนักขึ้นคือวันที่สามที่สี่มันมีคำด่าเกิดขึ้นจากจากตัวผมอะ
อืม
อายุสามขวบ
อืม
ด่าแบบ ด่าขึ้นคำหยาบๆนะพี่อะฮะ
ครับ
ป้าก็งงงงก็ยังแบบ คือเขาเริ่มสงสัยแล้วเขาบอกเขาเขาก็เริ่มแบบเอะใจแล้วว่าทำไมผมถึงด่า
ครับ
ทั้งที่ไม่เคยด่าฮะเขาก็เลี้ยงกันไม่เคยไม่เคยด่าไม่เคยอะไรกัน
อืมอืม
วันที่ห้า วันเนี้ยคือวันที่เขาแบบรู้สึกแล้วว่าเขาอะรู้แล้วมันคืออะไร
ครับ
วันนั้นอะเขาว่าเล่าว่า ตอนเย็นก็แดดมันเป็นท้องฟ้าสีออกแดงๆอ่อนๆอ่าปกติมีลม มีลมพัดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ผมตะโกนว่าตาแบกมาแล้วตาแบกมาแล้ว
อืม
อ่ะพูดถึงเนี่ยตาแบกมาแล้วตาแบกมาแล้วพูดแล้วก็ร้องพูดแล้วก็ร้องไม่ยอมหยุด
ครับ
ป้าป้าผมกับยายก็ เขาก็วันนั้นน่ะเขาเล่าว่าเขาว่ามองหน้ากันแล้วเขารู้แล้วว่า คืออะไร
อืม
เขาก็ปิดบ้านรีบปิดบ้านเนี่ยจุดธูปไหว้พระ พระคือพระที่มีก็คือหิ้งเล็กๆสมัยก่อนตามบ้านตามต่างจังหวัดใจ
อืม ครับ
เขาก็จุดธูปไหว้พระเพราะว่าพระเสร็จเขาก็ ผมก็เงียบเงียบนะคราวนี้เขาก็ไม่ไม่หลับไม่นอนนะพี่คืนนั้นเขาว่าเล่าเขากลัวมาก
อ่า
เขาเขาสองคนน่ะยายผมกับป้าเขากลัวมากเพราะว่าเขาแม่ผมเขาฝากเอาผมไปฝากเลี้ยงที่นู่นเพราะเขาต้องทำงานที่สมุทรปราการ
อ่า ครับ
อ่าเขาก็แบบกลัวไม่หลับไม่นอนเลย ไม่หลับไม่นอนคราวนี้พอตกเช้าพอรุ่งเช้า เขาก็อยู่กันไม่ได้เขาก็ต้องพี่ป้าน้าอาบริเวณรอบๆนั้นก็
อืม
บอกเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ชวนกันไปวัด
อืม
วัดที่อยู่ในบริเวณณหมู่บ้านเขานี่แหละ
ครับ
ไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์เขาบอกอ๋อรู้แล้ว เขาบอกว่ารู้แล้วว่าคืออะไร
อืม
เขาก็เลยเอาน้ำมนต์ราดเอาสายสิญจน์ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ทำพิธีอะไรของเขาเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็กลับบ้านกลับบ้านเขาก็ยัง กลัวอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นอีก
อืม
แต่หลังจากที่กลับไปไปวัดแล้วไม่มีเหตุการณ์ขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็เลยเฉลยว่า ตาแบกผมเลยถามว่าตาแบกคือใคร
อืม
ด้วยความที่โอ้โหผมตอนนี้ผมสี่สิบตาแบกคือใคร ตอนนั้นสามขวบผมจำความอะไรไม่ได้ใครจะไปจำความได้สามขวบ
อืมอืมอืม
แต่ป้าผมตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าอย่างตาแบกคือคนที่เหมือนกับ มาอาศัยอยู่แถวนั้นเร่ร่อนมาอยู่วัดมั่งอะไรบ้าง
อืม
เขาโดนรถชนตายตรงสามแยก
อ๋อครับอืม
อ่ะตรงสามแยกแล้วตรงนั้นมันก็จะมีศาลไม้เล็กๆผูกผ้าอะไรไว้
อืม ครับ
คนก็จะชอบเอาไก่เอาเหล้าไปไหว้ตาแบกเขาจะไปเอาของมากิน
อ่า
อ่าคือเราเขาบอกนี่แหละคือเขามาแล้วเราอ่ะไปทักเขาเอ่ออ่าที่พระเขาบอกว่าเราอ่ะไปทักแต่เราก็ไม่เคยรู้จักเราก็ไม่เคยรู้จักว่าเขาเป็นใคร
ครับ อ่า ครับ
แต่ป้าว่าเรื่องเหตุการณ์เนี่ยคือเขาไม่เคยลืมเลยเพราะว่า
อ่า
เขาเอาหลานไปเลี้ยง แล้วหลานเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยโหแม่ผมก็วิ่งมาจากสมุทรปราการเลย
อ่า อ่า
อ่าเขาก็ยืนยันกันว่าเออมันเรื่องจริงมันเป็นจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้ว หลังจากนั้นอ่ะผมก็รู้สึกว่า เราไปเจอ อะไรแปลกๆเยอะ
อืม
เยอะมาเจอเจอมาแต่เราอะตอนนั้นอะตั้งแต่
ครับ
เริ่มจำความได้ก็คืออาจจะประมาณปสามปสี่ คือรู้แล้วว่าเออเคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างแต่คือผมเคยเห็นเหมือนว่าผมเคยเห็นแต่ผมไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าอะไร
อืม อืมอืม
อ่ะก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่คราวเนี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีเรื่องอยู่ตอนหนึ่งที่ว่าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราคงเจอ สิ่งลี้ลับจริงๆคือประมาณป ปห้า
อืม
ได้กลับมาอยู่สมุทรปราการแล้วนะพี่
ครับครับ
อ่าสู่สมุทรปราการแล้วตอนนี้ก็ได้มีโอกาสไปพวก ทำบ่อพ่อกับพ่อเขาเลี้ยงปลาอ่ะไปหากบไปหาอะไรกันตาม
อ่า
ตามภาษาคนบ่อนะพี่เนาะ ไปเดินอยู่ริมคลอง
ครับ
เราก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่ตอหม้อเสาไฟฟ้าตอหม้อเสาไฟฟ้ามันจะมี
อืมอืม
เสาท่อนต้นแรกลงไป
ครับ
แล้วก็มันจะมีเสาต้นที่เป็นต้นจริงแล้วก็จะมีน็อตยึดทะลุ แล้วก็มันก็จะมีแป้น
อืม
อ่ามีคนนั้นนั่งอยู่
ครับ
แต่หันหน้าออกไปทางถนน เราก็เดินอยู่ข้างหลังเขาก็คือมันเป็นคลองใหญ่ๆอยู่เส้นสุขุมวิทสายเก่า
อ่า ครับ
เราก็เดินอยู่ เราก็มองเขาว่าทำไมคนอ่ะมานั่งอยู่ตรงนี้ประมาณตีสองตีสาม
อืม
เที่ยงคืนหนึ่งสองสามเราก็ยังเดินอยู่แถวนั้นแหละเพราะว่าเราบ้านเราอยู่ตรงริมคลองมีบ่อปลาอยู่ตรงหลัง
ครับ
ตรงหลังตรงหลังคลอง
อืมอืม
คนก็มานั่งอยู่เราก็เดินเราก็ยืนมองมองอยู่ตั้งนานแล้วเดินไปเดินมา
ครับ
มองแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยคือคือคิดเองอ่ะเขาเรายังมาเดินกับพ่อเลยเขาก็คงมาเดินหากบหาปลาบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่มันไม่ใช่พี่ เราก็มองเขาเขาก็ ไม่ได้หันมามองเรานะเขาเขานั่งอยู่ท่านั้นน่ะ
อ่า ครับ
นิ่งเป็นเวลานานๆ แต่สิ่งที่เราผมรู้เลยว่าเฮ้ยผม ผมเห็นแน่ผมผมมาเจอแน่ไอ้เนี่ยคือสิ่งลี้ลับ
อ่า
เขาหันมาพี่หันมานะแต่หันมาแต่หัว
อืม
คือปกติคนเราจะหันเนี่ยคือก็จะหันแค่เอียงคอเต็มที่ก็หน้าไม่เคยสุดเลยเขาเนี่ยหันมาพี่หัวหันมาเลยหันมาทั้งหัวเลย
ครับ อืมอืม อืม ครับ
เออผมก็เลยแบบรู้แล้วว่าเฮ้ยอันนั้นคือ
อ่า
ใช่แน่
อืม
อ่าคราวเนี้ยหลังจากนั้นมาพี่ผมก็พยายามเงียบไม่บอกใครเงียบเลย
ครับ อืม ครับครับ
กลัวคนหาว่าผมเป็น อ่าเป็นแบบมึงอะไรเนี่ยตาฝาด
อืมอืม
ตาลายอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็คราวนี้มีโอกาส พอขึ้นเป็นวัยรุ่น
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณคุณต้นคุณต้นเอ่อเอาเป็นว่าเราเกริ่นกับเหตุการณ์ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของคุณต้น
<coughs> ครับ
ที่บอกว่าโดนผีเข้าแล้วเหมือนกับคุณต้นอ่ะมีเซนส์แล้วก็เห็นมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เห็นมาเรื่อย
อ่าทีเนี้ยเอาเรื่องหลักของเราก่อน
ๆอ่าพอคราวนี้พอเป็นเรื่อง
อ่า อืมอืม
เรื่องหลักหลังจากที่ผมไปเนี้ยผมก็เลย
อืม ครับ
รู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟัง
อืมอืม
อ่ะไม่เคยเล่าเลยจน
ครับ
จนวันหนึ่งจนสิบปีที่ก่อนอันเนี้ยผมจะรู้ได้มีโอกาสกับพี่คนหนึ่ง
อืม ครับ
เขา ตัวละครเรื่องนี้จะมีทั้งหมดอยู่ห้าอยู่ห้าคนจะมีผมมีพี่ยอมีแฟนผมแล้วก็มีลูกผมอีกสองคน
อ่า อ่า ครับ
คราวเนี้ยผมได้รู้จักกับพี่ยอเมื่อสิบปีกว่าที่แล้ว
อ่า อ่า
อ่าคือเขาว่าเป็นคนขาวๆตี๋ๆเหมือนแป๊ะยิ้ม
อ่า
อ่ะเราก็มีโอกาสได้คุยเขา เราก็เลยรู้รู้ว่าเขาเป็นคนที่มีเซนส์
อืม
เขาบอกเขาว่าเป็นคนที่มีเซนส์ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีเซนส์ยังไง
ครับ ครับ
หลังจากที่คบกับเขาแล้วเออเขามีเซนส์เขาก็จะมีเซนส์ประมาณว่าเขาจะรู้รู้ว่า
ครับ
อันเนี้ยคือ
อืม
คือ จะมีเรื่องเกิดขึ้นจะมีเรื่องลี้ลับเกิดเกิดขึ้นจะมีรู้สึกว่าจะมีอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
อ่าอาจจะมีเซนส์เหมือนแบบจะเห็นจะเห็นอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เคยเห็นนะ
ครับ ครับ
เขาบอกเขาไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วเขาก็ แล้ววันนั้นนะครับ วันที่เรื่องของการเห็นอ่ะวันนั้นอ่ะวัดแถวบ้านอ่ะมันมีงาน
อ่า
มันมีงานที่เป็นงานประจำปีปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
วัดเนี้ยอยู่เส้นสุขุมวิทสายเก่า
ครับ อ่า
ซึ่งห่างจากบ้านผมประมาณสิบสามสิบสี่โล
ครับ
มันก็ไม่ได้ไกลก็เขาก็เห็นป้ายงานแต่ดันมาเป็นวันที่วันวันสุดท้ายแล้วคืนวันนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเป็นวันพระ
อ๋อ ครับ
เป็นวันเป็นวันพระแล้วพี่ยอกับแฟนผมก็คุยกัน
อ่า
ชวนกันไปว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไปงานวัดกัน
อืม
ไปปิดทอง
อืม
แต่คือสุดสุดท้าย
ครับ
และผมก็เลยบอกว่า ไม่ต้องรีบไปก็ได้ไป
อืม
ดึกๆหน่อยเพราะว่าคือสุดท้ายยังไงก็เขาก็คงปิดดึกอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าก็เลยเราก็เลยตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวเก็บร้านก่อนเก็บร้านอะไรให้เรียบร้อย
อืม อืม
แล้วเราก็ค่อยไปกัน
ครับ
พอได้เวลาผมก็ไปขยับรถมาหน้าบ้าน มาหน้าบ้านมาจอดที่หน้าบ้านแล้วก็
อืม
ไปรับแฟนรับลูกขึ้นรถ และพี่ยอ
อืม
ก็ก็คือเตรียมไปขึ้นรถแต่ตอนนั้นน่ะพี่เขาว่ามีสีหน้าแปลกๆหน้าเขาตึงๆว่าเฮ้ย
ครับ
ตึงๆเลยนะ
อ่า
ผมผมเลยถามเขาว่าเป็นเป็นเป็นอะไรไหม เขาบอกว่า ไอ้ต้นคืนเนี้ยถ้ามึง เจออะไรรู้
อ่า
รู้สึกอะไร มึงห้ามทักนะเขาก็เตือนเรานะเตือนนะเตือนเตือนตั้งแต่ออกจากบ้านเลยทุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยพี่รู้สึกอะไรอ่ะเออกูรู้สึกแต่ เขายังไม่รู้มันรู้คืออะไร
อืม
เขาเตือนแล้วนะเตือนผมนะเขาว่าเตือนเตือนผมเองเลยนะว่า
ครับครับครับ
มึงห้ามมึงเห็นอะไรมึงห้ามทักเลยนะ
อืมอืม
มึงห้ามทักโดยเด็ดขาดผมก็เลยย้อนกลับว่าพี่นั่นแหละชอบสะกิดให้ผมเห็น
เออ
เพราะพี่อะชอบสะกิดให้ผม ดูว่า ใช่ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเขาตัวเขาชอบเป็นอย่างนี้
อ่าอ่า ครับ
อ่ะคราวนี้เราก็ขึ้นรถไป พอขับรถไปได้มาสักห้าหกโลก่อนที่จะถึงวัดเนี้ย
ครับ
มันจะมีวัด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 หนึ่ง ที่อยู่ก่อนวัดที่มีงาน
อืม
วัดเนี้ยก็จะไม่เชิงกึ่งเก่ากึ่งใหม่
ครับ
ไม่มีรั้วรั้วก็จะเป็นโกฏเจดีย์ล้อมล้อมรอบ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นโบสถ์เก่าศาลาเก่า
ครับ
เพราะวัดเนี้ยน้ำจะชอบท่วมบ่อยๆอ่าคราวเนี้ยก่อนจะถึงวัดวัดเนี้ยประมาณสามสี่โล
อืม
พี่เขาเข้าหน้าเขาเริ่มแปลกๆแล้ว
อืม
แปลกๆแล้วคือแบบผมเห็นหน้าแล้วเขาก็สะกิดผมว่าสะกิดทำไม
อืม
ไม่ต้องสะกิด เขาก็ ดูความที่เขาแบบรู้สึกแล้วว่า มันมีอะไรแล้วข้างหน้าเนี้ย
อืม
ผมก็ถามว่าเออก็อย่าไปมองมัน
อืม
อยู่เฉยๆ คราวนี้พอผมก็ขับรถไปเรื่อยๆถึงวัดวัดเนี้ยที่เป็นวัดเก่าเนี่ยนะ
ครับ
อ่าเขาก็ร้องเฮ้ย
อ่า
ผมก็ร้องเฮ้ย
อ่า
อ่าต่างคนต่างคือเฮ้ยเฮ้ยคนละจังหวะนะพี่
อ่า
เขาสะกิดผมก่อนแล้วผมบอกว่าไม่ต้องไปมองมันไม่ต้องไปสนใจมัน
อ่า ครับ
ปล่อยมันไปอ่าพูดพูดผมว่าพูดอย่างนี้แต่ว่าแฟนจะไม่ได้ยินเพราะผมถ้าเจอเรื่องเนี้ยผมก็สองคนจะเงียบ
อืม
เขาก็จะ เขาร้องเฮ้ย ผมก็ร้องเฮ้ย
อืม
อ่ะแล้ว ผมก็สะกิดเขาจะร้องเฮ้ยทำไม
ครับ
ด้วยความที่ตกใจว่าเขาร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อน
อ่าอ่า อ่า
แล้วผมก็เฮ้ยตาม
ครับครับ
แล้วผมก็ขับรถไปเลย
อ่าอ่า
เลยเลยจุดที่เฮ้ยไปนะพี่
อ่า
คราวนี้ก็ไปเข้าวัดที่ปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
ตอนรถจอดก็คือไม่คิดแรงสมองตอนนั้นอ่ะคือโล่งมาก
ครับ
เพราะเราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่พูดอะไร
อ่า
ก็ไปปิดทองเสร็จสับไหว้พระปิดทองซื้อขนมซื้ออะไรกินกันเดินกลับไปกลับมาจังหวะนั้นแฟนผมเดินไปข้างนอก
ครับ
ห่างจากจุดที่เราเออซื้อของกินกันอ่ะเหมือนเขาพาลูกไปซื้อของกินนะเรา
ครับ
คราวนี้ผมไม่สบโอกาสพี่อยู่กับสองคน เขาก็ถามว่าไอ้ต้น ที่มึงเฮ้ยเนี่ยมึงเห็นอะไร
อืม
อ่ะ แล้วผมถามว่าแล้วพี่เคยทำไม
อืม
ก็ไหนว่าคุยคุยกันแล้ว
อืม
อ่ะคุยกันดิบดีแล้วพี่คุยกันดิบดีเลยว่าไม่ให้เฮ้ยไม่ให้ทักไม่ให้อะไรกันเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนผมก็ถามว่าพี่เฮ้ยทำไมแล้วถ้าถามถามว่าแล้วมึงเฮ้ยทำไม
อ่า
ประโยคนั้นเสร็จเขาถามว่าผู้หญิงผู้ชาย
อ่า
อ่ะเขาถามผู้หญิงผู้ชายผมก็ ผมก็ปากไวพี่ด้วยความที่ปากไวเพราะเราเห็นแล้วผมบอกผู้หญิง
ครับ ครับ
ไม่มีหัว
อ่า
พี่ยอพูดไม่ใช่ ผู้หญิงมีหัวผมยาว
อ่า อ่า
ผมบอกเฮ้ย จบแค่นี้เลยนะผมบอกจบแค่ตรงนี้
เห็นไม่เหมือนกัน
ไม่พูดต่อ
อืม
ไม่พูดต่อ
ครับ
ไม่พูดต่อนะไม่ต้องบอกแฟนผมด้วย
อ่า
เงียบและหยุดแล้วก็ลืม
ครับ
เขาบอกโอเคกันจบอ่ะเราก็ไปซื้อของกินซื้ออะไรกันต่อปกติ
อืม
ประจวบเหมาะเวลาห้าทุ่มพี่กลับบ้าน กลับบ้าน ห้าทุ่มครึ่งจะเที่ยงคืนจะกลับบ้าน
อืมอืม
ก็ขึ้นรถขึ้นอะไรเสร็จปึ๊บขึ้นรถขึ้นอะไรแล้ว เตรียมตัวจะออก
ครับ
ก็คือออกจากวัด คราวนี้ผมต้องเลี้ยวขวากลับ คราวนี้ จุดที่เราเจอเนี่ยมันจะอยู่ใกล้เรามากเลย
อืม
เพราะขามาเราอยู่เลน ฝั่งนู้น
อืม
อ่าแต่เราก็จะเห็นจุดที่เราเห็นผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ฝั่งขวามือแต่เป็นอีกเลนหนึ่งที่เป็นเลนสวนสี่เลนคราวนี้เวลากลับเราก็จะอยู่เลน
ครับ อ่า อ่า
เลนซ้ายที่กลับ
ครับ
ผู้หญิงที่ยืนอยู่ที่เราเห็นน่ะจะอยู่ทางประตูซ้ายฝั่งคนนั่งข้างข้างคนขับ
ครับ
ไกลมาก
อืม
เราก็ด้วยความที่ ไม่คิดอะไรแล้วทำคิดว่าไม่เจอแล้วล่ะไม่เจอแล้ว
อ่า อ่า
ขับออกมาได้สักประมาณเกือบกิโลกว่า
ครับ
เกือบสองโลก็จะ เหตุการณ์เกิดขึ้นอีกพี่
อืม
พี่ก็พี่ยอแกก็หน้าพี่ยอแกก็จะแบบนิ่งๆแล้ว
อ่า
อ่าด้วยความที่นิ่ง แล้วคราวเนี้ยพี่ประโยคที่มันดังพร้อมกันน่ะคือเฮ้ย
อ่า
พร้อมกันเลยพี่
อ่า
เฮ้ยพร้อมกันเลย
ครับ
อ่าแล้วสิ่งที่เห็นก็คือผู้หญิงคนนั้น
ครับคนเดิมป่ะ
คนเดิมพี่คนเดิมแต่คราวนี้สลับกัน
ครับ อืม เราเห็นมีหัว
คน อ่าผมเห็นมีหัวเขาเห็นไม่มีหัว
อ่า อ่าอ่า
เหตุการณ์มันอีกคือ
อ่า
หลังจากที่เฮ้ยพร้อมกันพี่เฮ้ยคู่กันเลยนะ ทางโดยที่ไม่ได้นัดหมายว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่
ครับครับอืม
เฮ้ย พี่เขาก็เกรงตัว
อ่า
เกรงเกรงตัวคือเกรงแบบเหมือนกับ เกรงอะเกรงพี่เกรงตัวเหมือนคนเกรงนั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรด้วยความที่เฮ้ยไปแล้ว
ครับครับ ครับ ครับ
เหตุการณ์มันคือ
อ่า
ผมมันมีความรู้สึกว่าเขาตาม
อ่า
เขาตามเขาอะตามตามรถรถมา
ครับ
เขาตามรถมา แล้ว หลังจากตอนนั้นนะพี่ผมก็นิ่งนิ่งเลยนะผมไม่พูดอะไรเลยนะ
อ่า อ่า
พี่ยอก็ไม่พูดอะไรทุกคนนิ่งสองคนผมนั่นนิ่งแต่ลูกเลิกแฟนก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็คุยไปเสียงดังอะไรกันนู่นกินขนมกินอะไรบนรถกัน
ครับ อืม
ผมก็นิ่งกับพี่ยอนิ่งนิ่งเลยแล้วผมก็รีบขับ
ครับครับ
จากจุดที่เจอถึงบ้านก็มาอีกประมาณเจ็ดกิโล
อืม
รีบขับ <coughs> ผมพอรีบขับปุ๊บผมก็จอดหน้าบ้าน
อืม
พอจอดเสร็จผมก็ตะโกนบอกว่าพี่ยอรีบเอาแฟนผมลงกับไอ้สองตัวลงด้วยลูกผมนะอ่ารีบรีบลงแล้วเอาเข้าบ้านไปเลยนะ
อ่าอ่า อ่า
ด้วยความที่พี่เขาได้ยินเสียงปุ๊บเขารีบเปิดประตูเขา
ครับ
ลงไปเด็กๆลงเร็วไป ไปแฟนผมลงลงรีบลงแล้วเขาก็พาเข้าบ้านไปเลย
ครับ
ตอนที่เขาพาเข้าบ้านไปเนี่ยผมอะยังนั่งอยู่ในรถนะพี่
ครับ
อ่ะผมนั่งอยู่ว่าพี่ยอเดินออกมายืนอยู่หน้าอยู่หน้าบ้านยืนนิ่งเลยนะพี่
อืม
หันมาหาผมที่รถเขายืนนิ่ง เขายืนนิ่งอ่ะคราวนี้เขาว่ายืนนิ่งแต่ผมเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นตุด
ครับ อืม
ที่ผม ผมไม่สามารถเปิดประตูข้างที่ผมขับลงได้
เปิดไม่ออกเหรอ
เปิดไม่ออก
อืม
เปิดไม่ออกเพราะอะไรนะพี่ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ติดประตูพี่ติดประตูเลย
อืม
คือผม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 เห็นแล้วยืนอยู่ติดติดประตู
อืม
ติดประตูแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นเขามีหัว
อ่าครับอืม
อ่าอันนี้ผมเห็นเขามีหัวนะ
หมายถึงว่าประตูเนี่ยมันปลดล็อกไม่ออกหรือมันเปิดออกไปแล้วมันติด
อ่ะผมผมตอนนี้ผมอยู่บนรถนะพี่แจ๊คผมเปิดเงี้ยผมเปิดประตูแล้วเนี่ยได้ยินเนี่ยเนี่ยแต่ผมไม่สามารถดันประตูออกออกไปได้
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนคุณคุณต้นเออคือเราต้องอธิบายเป็นภาษาเพราะว่าอันนี้เราคุยกันผ่านผ่านโทรศัพท์
อ่าครับ อ่าเป็น อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้คือเรา
อันนี้คือ
ช้าๆเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะคุณคุณคุณต้นนะหมายถึงว่าเราอะปลดสลักประตูแล้ว
อ่ะครับโอเคครับครับ
แล้วก็พยายามจะดัน
ใช่แต่ผมไม่สามารถอ่าแต่ผมไม่สามารถดันประตูออกออกไป
อืม
ไปได้คือไม่สามารถดันประตูออกไปได้พี่
มันติด
ติดแต่ผมไม่เห็นแล้วว่าเขาว่ายืนอยู่
อืม อืม
แต่ผมว่าไม่ได้วายอะไรครับผมว่าคือผมผมก็เห็น
อืม
ผมอะนิ่งนิ่งนิ่งผมก็เลยบอกว่า
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ไหม
อ่า
ไม่รู้ว่ามาทำไมผมก็พูดงี้นะ
อ่า อ่า
ผมพูดงี้เลยนะผมพูดดังบนรถเลยแต่ว่าไม่มีใครอยู่
อ่าอ่า แล้วเขายืนเนี่ยเขายืนเขายืนเฉย
อ่ะ ก็ยืนเฉยๆนิ่งๆเลยพี่ยืนเหมือนคนขายพวงมาลัยที่หันหน้าเข้าหารถอ่ะ
ๆอ๋อยืนหันหน้ามาหาเรา
อ่าใช่ใช่พี่อ่า
อ่าโอเคโอเคอ่า
อ่าเขา
อ่า
เขายืนมาใช่ไหมผมก็ว่าเอาอย่างนี้ไหม
อ่า อ่า
ไม่รู้ว่ามาทำอะไร
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมใส่บาตรให้
อ่า
แต่ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
ครับ
ผมจะนึกถึงหน้านึกนึกนึกถึงทรงที่ผมเห็นนะนะ
อืม
นึกถึงร่างนึกถึงทรงที่ผมเห็นนึกถึงเหตุเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่า
เดี๋ยวผมใส่บาตรให้เอาไหม
ครับครับ
ผมผมพูดงี้นะบนรถนะ
อ่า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 
อ่าผมพูดเสร็จปุ๊บ เหมือนเหมือนรู้สึกว่าประตูมันเบาพี่
อ่ามันเปิดได้
แล้ว อ่ะเปิดได้แล้วร่างก็หายไปเลย
อ่า อ่า
แล้ว พี่ยอก็ตะโกนถามว่าทำไมมึงนั่งนานมึงไม่ลงทำไมมึงไม่รีบลงทำไมมึงไม่ลง
ครับ อ่า อ่า
ผมเลยถามเขาว่า เอาจริงๆพี่เห็นไหม
อ่าอ่า
บอกกูเห็นไม่มีหัว
อ่า
อ่า แล้วทำไมถึงหายไป
อ่า
อ่าพี่ยอว่า ผมก็เลยว่าผมอ่ะ ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่บาตรให้
อืม
ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร
อ่า
มาทำอะไรจะมาเอาอะไร
ครับ
พอพูดจบปุ๊บเขาก็หายไปแล้วเขาก็ด่าผมใหญ่อ่า
แสดงว่าตอนที่เขายืนอยู่ข้างรถเนี่ยพี่ยอก็เห็นเหมือนกัน
เห็นเห็นแต่เห็นไม่มีคือเห็นกลับกัน
แต่ไม่เห็นว่าเขายืนขวางประตูอยู่เราก็เลยเปิดประตูลงมาไม่ได้เออ
ใช่เขา ใช่
เออ
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละ
อ่าอ่า
คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังว่าคือเขาเห็นแต่ผมอะคือเขาเขาก็งงว่าทำไมผมไม่ยอมเปิดประตูลงไป
อ่า ครับครับ
ผมบอกว่าผมผมลงไปไม่ได้
อ่าอ่า
เพราะว่าเขาว่ายืนอยู่
ครับ
ผมก็เลยบอกเขาว่าเอางี้ไหมผมใส่บาตรให้
อืม อืมอืม
เออผมไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรผิดเดี๋ยวผมก็นึกอะนะนึกนึกไปว่า
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผมแค่เฮ้ยเฉยๆ
อ่า
อ่าแล้วแบบว่าเหมือนประมาณว่าเขามายืนแล้วผมก็บอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวผมจะใส่บาตรให้
โอ้ครับอืม
อ่าพอใส่พอพูดจบปุ๊บเนี่ยพี่ประตูเบาเลยประตูดันอืดออกไปอ้าวเฮ้ยออกแล้วก็คือจบผมก็เลยลงรถ
อืมอืม อืมอืม อ่า
ผมก็เลยรีบเดินขึ้นมาทางร้านพี่ยอก่อน
อ่า อ่า
พี่ยอก็ถามว่ามึงมึงทำอะไรทำไมถึงหายไปว่าไม่ได้ทำอะไรผมบอกเขาว่าผมใส่บาตรให้เอาไหม
อ่า อ่า อ่า
อ่าเท่านั้นแหละเออแล้วบอกแล้วเขาก็บอกว่าเป็นไงล่ะมึงอย่ามึงอย่าทักดิ
ครับ
ผมก็เลยถามว่าผมทักก่อนหรือเปล่าผมไม่ได้เป็นคนทักก่อนนะ
พี่อะเป็นคนทักก่อน
ขาไปอ่ะพี่เป็นคนทักก่อน
อืมถูก
แล้วพี่บอกผมว่าอย่าทักนะมึง
อืม
แล้วพี่ทักทำไมผมบอกไปแล้วว่าปล่อยมันไปอย่าไปสนใจ
พี่เป็นคนเฮ้ยก่อนคนแรก
ใช่พี่เป็นคนเฮ้ยก่อนแล้วปกติ
พอ พี่เฮ้ยเราก็ตกใจ
ใช่ผมก็ตกใจ
อ่า
ผมมารู้แล้วว่า
ใจเย็นๆครับคุณต้นใจเย็น
ผมผมอะผมมารู้แล้วว่าผมมาเจอ
ช้าๆ อืม
เจอแน่ๆแต่ผมพยายามบอกเขาว่า
อืม
ปล่อยมันไปนะอย่าไปสนใจมัน
อืม ครับ
อ่าด้วยความที่เขาเตือนเราแล้วคราวเนี้ยพอเรารู้สึกว่าเราต้องผ่านเราต้องเฮ้ยเราวันนี้เราจะต้องเจอแน่ๆ
อ่า อ่า อืม
แล้วเจอจริงๆแล้วเขาก็บอกว่า
ครับ
มึงอย่าทักแต่กลับมาเป็นทักก่อนเรา
อืมอืม
แล้วพลอยให้เราต้องทักไปด้วย
ครับ
แล้วปกติเขาจะเป็นคนที่ไม่เคยเห็น
อ่า
ผมก็เลยถามเขาว่าพี่ ปกติพี่จะไม่เคยเห็นผีนะ
ครับ
ผมพูดอย่างนี้นะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าพี่ว่าเขาไม่ใช่ผีนะมึง
อ่าอ้าว
อ่าเขาอาจจะเป็น อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้อ่า
อ่าอ่า
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าผีที่ผมเห็นมันคืออะไร
อ่า
แต่ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นนะครับที่ผมเจอน่ะจุดจุดนั้นน่ะมันมี
ครับ
คนเอาสารนะที่ไปจำเริญ
อืมอืม
เยอะมาก
อืม
เยอะแบบเป็นแบบ ภูเขาเป็นกองพะเนินเยอะๆเลย
อ๋อเป็นที่ทิ้งสารเหรออ๋อ
ใช่พี่ผมก็เลยคิดต่างๆกับเขาว่า
ครับ
อาจจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจำเริญไม่หมดหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วแบบเป็นตุ๊กตาหัวหักอะไรประมาณนี้ผมคิดเองนะ
อืมอืมอืม
อ่า ด้วยความที่เขายังแบบยังยังยังอยู่เขาไม่ได้มาแบบหลอกแล้วเขาแล้วเราคุยกับเราพูดเราพูดว่า
ครับ ครับ อืม อืม
ผมทำบุญไปให้ไหม
ครับ
อ่าเขาก็เลยหายไปแสดงว่าเขาไม่ได้มาแบบอ่าหรือหรือ
อืมอืม เขาต้องการให้ทำบุญให้
ใช่หรือหรือว่าผมเองคิดเองอ่ะ
ครับ
ผมอาจจะ จูนถึงเขา
อืมอืม
จูนถึงกันเลยแบบว่าเขาก็เลยมาหาอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ก็เลยตามมาอะไรเงี้ย
ครับ
อ่านะครับเนี่ยหลัง
ครับ
หลังจากนั้นก็
อืม
เล่าให้แฟนฟังแฟนก็บ่นบอกแล้วไงว่าอย่าทักไปไหนก็อย่าทักห้ามทักอะไรนะเหมือนคนโบราณเขาว่าเงี้ย
อืม ครับ อืม
เจออะไรห้ามทัก
ครับ
เราเนี่ยรู้ตัวเองมาตั้งแต่นานแล้วว่าเราเจออะไรจะไม่ค่อยทัก
อืม ครับ
เนี่ย
อ่า
พอเหตุการณ์มันคืนเนี้ยเราก็ไปเล่าให้คนอื่นฟัง
อืมอืม
อ่าจนคนอื่นเขาบอกว่าเอออะไรแบบ
ครับ
ไม่ค่อยอยากจะไปไหนกับเราแล้วอ่ะเพราะเราเจอพวกนี้บ่อยอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์มันก็จะประมาณ
อืม
ประมาณนี้
อ๋อโอเคแสดงว่าหลังจากที่เราบอกทำบุญให้เขาก็ไปเลยนั่นแหละสิ่งที่เขาคงต้องการแหละแต่พี่เขาเป็นคนที่ เอ่อพูดเรากับเราเองด้วยนะว่าเฮ้ยมึงอย่าทักนะเวลาอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าเขาอะทักก่อนมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนี้ขึ้นมาเหมือนกับพอทักเสร็จปุ๊บเขารู้ว่าเราจะไปทำบุญเขาก็เลยเหมือนกับตามมา
ใช่ใช่ ใช่ตามมา
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ไม่ไม่คือตอนนั้นยังยังพี่คือยังไม่ได้คิดว่าจะทำจะทำจะทำบุญแต่ด้วยความที่เหมือน
อ่า อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปวัดอะคือเราจะไปทำบุญ
นะครับ อ่าใช่ใช่คือเราเราอะตั้งใจกันว่าเราจะไปปิดทอง
เออ นั่นแหละทำบุญ
อ่ะไปทำบุญใช่สมบัติรุ่นนิมิตใช่ปิดทองทำบุญไหว้
เออครับอืมอืม
พระอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
และขากลับมาก็
อืม
นั่นแหละเขา
ครับ
เคยพร้อมกันเคยปุ๊บคราวนี้ก็ตามตามมา
อ่าอ่า อืมโอเค
ตอนเนี่ยพอตามมาก็มาเจอเหตุการณ์นี้ครับ
ครับผม ได้ครับคุณต้นโอ้โหตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เล่าอีกจะพยายามพยายามซอฟต์ๆภูมิอารมณ์ในการตื่นเต้นมีเรื่องอีกประมาณสองสามสามเรื่องที่เจอตัวเอง
โอ้โห โอ้ โอเคโอเค อืม อืมอืม อืม
อีกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองส่งให้ทีมงานฟัง
ได้ครับผมคุณต้นครั้งหน้าเนี่ยคลายความตื่นเต้นทิ้งนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เออพอเราตื่นตื่นเต้นมากๆเราก็จะนึกเนื้อเรื่องต่อไปไม่ออกไง อ่าเราก็
อ่าคือคืออ่าครับได้ได้ครับ
เออ นะครับ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวมีอีกสองสามเรื่องจะลองส่งให้ทีทีมงานฟังดู
ได้แล้วก็เล่าช้าๆไม่ต้องรีบ
ได้ครับได้ได้ครับ
นะโอเคได้ครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณต้นขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วนี่ขับรถต่ออีกไหมเนี่ย
ครับครับ อ่าเดี๋ยวจะต้องกลับไปที่สมุทรปราการอีกครับเนี่ย
จาก
จากวังน้อยนะครับตอนเนี้ยอยู่วังน้อย
อ๋อก็ไม่ไกลมาก
ก็ไม่ไกลมากครับ
อ๋อโอเคอ่ะเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะ
ครับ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 
โอเคขอบคุณมากคุณต้น
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก